เราลองเสียพื้นที่นาเบิ่งจัก 3-4 ไร่
ครับ
ลองเฮ็ดเบิ่งว่า แต่ว่าอีหลีมันก็ได้ผล
ครับ
คันเฮ็ดได้มันก็ได้เลยแหละครับ พอปลูกได้แล้วมันได้เลยแหละ รายได้เข้ามา
ครับ
ถึงมันสิได้น้อยแต่ว่ามันก็ได้ซุมื้อเนาะ บ่ได้ปลูกทีเดียวนะ
อ๋อ
แบบเติมเสริมไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าลงทีเดียวหา
ครับ
4 ไร่ในปีเดียว ค่อยเสริมเติมไปเรื่อยๆ ในระยะ 4 ไร่เนี่ย
ครับผม ครับ
ก็ย้อนเบิ่งพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นว่าแหละ
ครับ
ให้ปลูกพืชผสมผสาน
ครับ ตามรอยพ่อเฮาเนาะ
ก็ตามแนวของในหลวงเพิ่นแหละ
อ๋อ ครับ
เพิ่นว่าเฮ็ดอิหยังที่ว่ามันหลากหลาย
ครับ
เฮ็ดแต่นาก็ปีหนึ่งก็เฮ็ดเทื่อเดียว
ครับ
บ่พอได้หยังดอกแต่ละปี
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผม พ่อเพิ่นก็จะเฮ็ดสวนผสมผสานครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นนะครับเนาะ คุณพ่อ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับผม
ครับพ่อครับ
ผมชื่อสง่า แต้มทองครับ
ครับผม
อยู่บ้านศรีนวล ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผม พื้นที่ของพ่อนี่ประมาณจักไร่ครับพ่ออยู่นี่
ช่วงที่เฮ็ดหม่องนี้ก็ประมาณ 4 ไร่ครับ
โอ้ เฮาเอามาเฮ็ดอยู่นี่ 4 ไร่เลย
ครับ
ครับ เฮาเฮ็ด 4 ไร่ทั้งเบิดเลยบ่ หรือว่าแบ่งไว้เฮ็ดนานำครับอยู่นี่
เฮ็ดทั้งหมดเลยครับ
โอ้
แต่เฉพาะนามันส่วนต่างหากแล้วครับ
อ๋อ คือเอามาเฮ็ดสวนนี่ 4 ไร่เลย
4 ไร่อะ แต่นาทั้งหมดมันอยู่ประมาณ 30 กว่าไร่ มีสวนยาง
ครับ
มีสวนยางแล้วก็เฉพาะผสมผสานมัน 4 ไร่
โอ้
แล้วก็นาก็จะประมาณสัก 8-9 ไร่นะมัน
ครับผม
ครับ นอกนั้นก็เป็นสวนยาง
แต่ก่อนพื้นที่ของพ่อนี่เป็นแนวใดครับพ่ออยู่นี่
ก็เฮ็ดนาล่ะครับ
โอ้
เฮ็ดนาก็บ่ได้หยังดอก เฮ็ดนา คันฝนบ่ดีเนี่ยครับ อ๋อ แทบบ่ได้เกี่ยว มันเป็นนาโนนครับ
ครับผม ตรงนี้เฮาเป็นพื้นที่นาเลย หรือว่าเฮามาถมที่อีกพ่ออยู่นี่
เป็นพื้นป่าก่อนครับ
อ๋อ
แต่ก่อนเป็นป่าเหมือนป่าสงวนป่าหยังแหละ แต่มาบุกเบิก ก็เลยเฮ็ดนาแต่ก่อน อาศัยที่ว่านาสมัยก่อนก็ใส่ปัก แล้วก็โหยเม็ดนะ โหยเมล็ดมันนะ
คือเฮาดำหยอดจังซี่เนาะพ่อเนาะแต่ก่อน
ดำหยอด ครับ
โอ้ ตรงนี้ก็คือเฮาบ่ได้ เว้าง่ายๆ ก็คือบ่ได้เอาขี้ดินมาถมเพิ่มเลย
บ่ บ่ครับ
โอ้ เพียงแต่เฮาเบิกที่ป่าออกซื่อๆ
เพราะมันเป็นนาโนนนะ มันเป็นนาโนน
อ๋อ ครับ ก็คือข้อดีแน่ก็คือเฮามีนาโนนอยู่แล้ว
ครับผม
ก็เว้าง่ายๆ ส่ำไฮ่ซะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ก็เลยเอามาปรับเปลี่ยนจากที่นาแต่ก่อนนี่ เอามาเป็นที่ทำกินเลย
ครับ
สวนผสมผสาน
แม่น
โอ้ เดี๋ยวมื้อนี้ผมขออนุญาตชมสวนหน่อยเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ครับผม
ยินดีครับผม
โอ้ ฝั่งทางนี้บ้านเฮาปลูกได้ประมาณจักปีแล้วพ่อบาน
ก็เริ่มตั้งแต่ปี 62 พุ้นแหละครับ
โอ้
ก็น่าจะ อันนี้ 67 เนาะ
ครับ
รวม 5 ปีแล้วเนาะ
โอ้
แม่น แต่ว่าบ่ได้ปลูกทีเดียวนะ
อ๋อ
แบบเติมเสริมไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าลงทีเดียว
ครับ
4 ไร่ในปีเดียว ค่อยเสริมเติมไปเรื่อยๆ ในระยะ 4 ไร่เนี่ย
ครับผมๆ
ปลูกตามไปเรื่อย
ครับ แต่ว่าเฮาเริ่มเฮ็ดนั่น
เฮ็ด 62 ครับ
62 ก็คือ 5 ปี
ครับ
มาแล้ว
มาแล้ว
แต่ว่าเฮาก็ค่อยปลูกทีละเล็กทีละน้อยไป
แม่นๆๆ โอ้ เฮ็ดผู้เดียวเนาะ มันบ่ไหว
ครับ โอ้ ทั้งเบิดเฮ็ดผู้เดียวเลย
เฮ็ดผู้เดียวเลย
อุ้ย คือเก่งคักแต่พ่อบาด
ปลูกหยังเฮ็ดผู้เดียวทุกอย่าง
อ๋อ
ไอ้ผู้เมียก็บางทีก็แวะๆ มาซอย
ครับ
เก็บฝุ่นเก็บขี้แน่ แต่เรื่องออกกำลังออกหยังเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดผู้เดียว
ครับผม
ครับผม
ครับ ตรงนี้บาดนี้เฮาคิดจั่งใด เฮาคือบ่ปลูกยางปลูกหยังคือเพิ่น เฮาคืออยากเฮ็ดสวนผสมผสานครับพ่อ
คือว่าเนาะ ก็เบิ่งตามแนวของในหลวงเพิ่นแหละ
อ๋อ ครับ
เพิ่นว่าเฮ็ดหยังที่ว่ามันหลากหลาย
ครับ
เฮ็ดแต่นาก็ปีหนึ่งก็เฮ็ดเทื่อเดียว
ครับ
มันบ่พอได้หยังหรอกแต่ละปี พอดีแนวที่ว่าเขามียางมาก็
ครับ
เริ่มนำเขาก็พอได้
อ๋อ
สวนยาง
เพราะว่ายางเฮาก็เฮ็ดแล้ว
ครับ
บาดก็เลยอยากเฮ็ดสวนผสมผสาน
อยากเฮ็ดสวน
ครับ
ก็ย้อนเบิ่งพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นว่าแหละ
ครับ
ให้ปลูกพืชผสมผสาน
ครับ ตามรอยพ่อเฮาเนาะ
ก็ได้เบิ่งยูทูบนำแหละ
โอ้ ก็เฮาก็ไปศึกษาทางในยูทูบนำแน่
ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ โอ้ กลายเป็นหลากหลายเลยบาด
เว้านำเมียว่า เออ เราลองเสียพื้นที่นาเบิ่งจัก 3-4 ไร่
ครับ
ลองเฮ็ดเบิ่งว่า
โอ้
แต่ว่าอีหลีมันก็ได้ผล
ครับ
คันเฮ็ดได้มันก็ได้เลยแหละครับ
บักสีดา บักฝรั่งเฮาคือโพดแท้พ่อบาด
โอ้ ดกคักปีนี้
โอ้
ขายซุมื้อครับ
บ่พ่อ
ขายเช้าหนึ่งอะประมาณ 100 200
ครับ ก็พอได้อยู่
เฉพาะฝรั่ง
ครับ
ไม่เกี่ยวกับพวกข่า พวกใบเตยหรือหยังอย่างอื่นนะ
สารพัดหลายอย่างเข้าไป
หลายอย่างนี่แหละ
รวมกันเลย
พอปลูกได้แล้วมันได้เลยแหละ รายได้เข้ามา
ครับ
ถึงมันสิได้น้อยแต่ว่ามันก็ได้ซุมื้อเนาะ
เฮาก็คือว่าได้คู่มื้อเนาะพ่อเนาะ แม่น ครับ ถ้าตีถิ่มๆ ก็คือนาเฮาก็เฮ็ดคือเก่าเนาะ
แม่น แม่น นาเฮ็ดคือเก่า
ครับ แต่ว่าเฮาก็เสียพื้นที่เอามา 4 ไร่ แต่ว่ากลายเป็นบ่แม่นเสียพื้นที่
ยางเฮาก็ได้ แต่ก่อนยังบ่ทันเฮ็ดนี่เนาะ เฮ็ดนา เฮ็ดนาก็พอไว้กิน
ครับ
ชั่วปีเนาะ
ครับ
ได้สวนยางนั่นแหละ เอาเงินสวนยางนั่นกินแล้วก็ใช้หมุนเวียนแต่ละปี
โอ้ ครับ
แต่พอมาเฮ็ดนี่ปุ๊บ เฮาได้สวนนี้ใช้ สวนยางเก็บ
ครับ
นี่มัน
อู้ นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้
ครับ
สวนยางนะครับเด้อ
ยางมีทางพุ้นก็มีอีก
ตรงข้ามกัน หลายเนาะพ่อเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นยาง
ทางพุ้นก็มียางอีก
อู้ หลายอย่างเลยอยู่ในนี่
<laughs>
กลายเป็นยางนี่เฮาได้เก็บ หม่องนี้เฮาได้กิน
แม่น
โอ้ แม่น ก็คือเก็บกิน
เก็บกินขาย แบ่งปันยางเฮาเก็บเงินไว้เลยนะ
หมุนเวียน
ยาง
ครับ ป่ะพ่อ เฮาย่างเข้าไปข้างในนำเนี่ย มา โอ้ ตรงนี้ก็คือเฮามาเฮ็ดเป็นร่องไว้เลยบ่พ่อ
ครับ เพราะมันเป็นที่นาเนาะ
อ๋อ
สิเฮ็ดพื้นเลย เอ้า ทำเป็นร่องๆ ไป เป็นคูไป ทำยกร่องไป
ยกร่องไว้ บาดเฮายกร่องจังซี่ เฮาเพื่อหยังพ่อบาดนี่
ก็สมมุติว่ามันหน้าฝนมันชุ่มอยู่แล้วแหละปลูกพืชบางพืชมันสิบ่
อ๋อ
รับน้ำนะ มันสิ
เพิ่นสิบ่มักน้ำคือกัน ครับ
สำลักน้ำมัน โอ้ มันสิตายนะ
เฮาก็ต้องเฮ็ดเป็นร่องไว้จังซี่
ใช่ เพื่อระบายน้ำถิ่มเวลาหน้าฝนนะ
ว่าง่ายๆ คือเป็นคลองซะ
ครับ
เนาะ
เพื่อระบายถิ่มหน้าฝน
ครับ โอ้ เฮาต้องเฮ็ดทางพุ้นให้สูงกว่า
แม่นๆ
ให้ไหลมาพี้
แต่ว่าอีหลีก็มันเป็นเนื้อที่ดินอยู่แล้วนะ อ๋อ ที่ดินมันเอียงอยู่แล้ว
อ๋อ มันเอียงมาตามพื้นที่เฮาอยู่แล้ว
มันเอียงไปพุ้นเลย
ครับ บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดให้สูง
เฮาบ่ได้แต่งเลย
โอ้
เฮาแค่เฮ็ดให้มันเป็นรูปแบบซื่อๆ
ครับ เพียงแต่เฮาเฮ็ดเป็นคลองไว้ซื่อๆ แม่น เดี๋ยวมันก็ไหลมาพี้เอง
แม่นๆ
อู้ เข้าท่าแฮง
มา ย่างไปพุ้น
เป็นบักฝรั่งพันธุ์หยังพ่อบาด คือคักคือแน่ทีนี้
กิมจูพุ้นละ เพิ่นว่ากิมจูไร้เมล็ดแหละ
โอ้
แต่ซุมื้อก็เริ่มมีแน่แล้ว เพราะมันหลายปีเนาะ
ครับ โอ้ ฝรั่งนี่ เริ่มแรกนี่เฮาเฮ็ดสวนนี่พ่อปลูกหยังก่อนบาดนี่ อยู่ในสวน กล้วยบ่พ่อ
ที่ว่าเขามาเทื่อแรกกล้วยล้วนๆ งามนำ
ครับ
ส่ำๆ กล้วยปทุมนั่นแหละ สวนปทุมนั่นแหละ
โอ้ เป็นตัวนี้ก็คือเป็นสวนกล้วยก่อน
ใช่
บาดปีสอง
ก็คือว่าสวนกล้วยปุ๊บ อย่างต้นไม้น่ะก็แซมไว้ก่อน
อ๋อ
หมู่มะม่วง หมู่หยังที่ว่าเป็นต้นไม้ใหญ่
ครับ
แซมไว้ก่อน พอหมู่นี้เริ่มใหญ่เริ่มหยัง กล้วยก็เริ่มไป
อ๋อ
ว่าง่าย นี่ก็รุ่นเก่าๆ มัน
ครับ
ที่มันเหลือนะ
โอ้
มันเป็นแถวรุ่นเก่าๆ มัน
ก็คือแต่ก่อนนี่ก็กล้วยนี่อันดับแรกเลย
แม่น คือทั้งสวน และ
เฮ็ดหยังก็ซ่าง
ไอ้ช่องว่างๆ เฮาก็ปลูกต้นไม้ต้นหยังไป
ครับ
และพอมันเริ่มใหญ่เริ่มนี่ก็กล้วยเริ่มเฒ่าไปแน่ก็โละไป
บาดนี้ก็กลายเป็นต้นไม้
ครับ
ของกินเฮานี่ขึ้นแทน
แม่น
ครับ ทีแรกนี่ก็กลายเป็นกล้วยนี่เลี้ยงทุกอย่างก่อน
แม่นๆ
อ๋อ นี่แหละ นี่ครับพี่น้องครับ
เฮ็ดตามเขา
อันดับแรกนี่ก็คือถ้าอยากเฮ็ดเป็นสวนแบบนี้
ครับ
ถ้าอยากได้เงินไว คือปลูกกล้วยก่อน
แม่น
อันดับแรกเนาะพ่อเนาะ
กล้วยปีหนึ่งก็ได้เลยแหละ ปีหนึ่งเนี่ย
โอ้
ได้ โอ้ ขายดี
ครับ
ขายทั้งหน่อ ขายทั้งนั่นลูกมันน่ะ
ครับ บาดนี้กลายเป็น จากกล้วยเฮาเริ่มสิ บอกง่ายๆ ก็คือเพิ่นสิวายเนาะพ่อเนาะ
สิวาย สิวาย
ครับ บาดนี้เฮาก็กลายเป็นมาได้พวกฝรั่ง บักสีดา
มัน เฮาสิบ่ต้องเริ่มใหม่ไง
โอ้ เบิ่งๆ ครับ
เฮาแซมไว้
ครับ
มีหยังที่ว่าพื้นที่มันพอจะลงไว้ก็ลงไว้ก่อน
แต่ว่ากล้วยเฮาก็ยังสลับอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้
ไอ้ต้นที่ว่ายังสมบูรณ์ก็ให้มันอยู่ไป อย่างน้อยมันก็ได้กิน
ครับ บาดนี้เฮาต้องเอาไปขยายออกมาใหม่บ่พ่อนี่
ครับ
อ๋อ
พุ้นที่มีสวนใหม่
อ๋อ
ขุดสระนะ
ครับ
เป็นแปลงหนึ่งงานหนึ่งแหละ แต่หม่องนั้นกำลังงามเลย
บ่พ่อ
กำลัง
โอ้ ก็ได้เอาจากกล้วยหมู่นี้ละ
หมู่นี้ละ
เฮาก็ขุดไปพุ้นบาดนี่
แม่นๆ
ไปปลูกเสริมไปทางใหม่อีก
ครับ
อุ้ย ต้นบักม่วงนี่เด้พ่อบาด บักม่วงพันธุ์หยัง
อันนี้ม่วงแรด แล้วก็มันมีทั้งแรด น้ำดอกไม้สีทอง เขียวเสวย
ครับ
มีหลากหลาย ม่วงเบา ม่วงขาวเรา
โอ้
มีทุกอย่าง
ครับ
แซม
โอ้ มีฮอดฮังมดแดงตัวพ่อ
มี มี
เลี้ยงบ่นี่
แต่ว่าบ่ค่อยได้แหย่ไข่ปานใด ปล่อยให้มันอยู่ซื่อๆ ของมันน่ะ
โอ้ ส่ำแบบบ่ต้องเลี้ยงไว้ยากเลย
ครับ
โอ้ กลายเป็นว่ามีต้นไม้แล้วก็มีของกินขึ้นมาให้เฮาคือกัน
ครับ
โอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับ อุ้ย กล้วยนี่ กล้วยเป็นกล้วยพันธุ์หยังนี่พ่อ
อันนี้เป็นหอมเขียวครับ
โอ้ หอมเขียว
มันมีหอมทอง หอมเขียว
ครับ
แล้วก็ม่วง ไอ้พวกนั้นก็เป็นพวกเกษตร
อ๋อ
เขาเรียกไอ้กำแพง
ครับ ก็มีหลายสายพันธุ์
มีหลาย มีหลาย
ครับ ตัวนั้นเป็นกล้วยไข่บ่
พันธุ์ไข่ ไข่กำแพง
อ๋อ ไอ้ตัว ไข่กำแพง
หวานแซ่บแล้ว
ครับ
แล้วก็มีเกษตรศาสตร์ โอ้ มีหลายอย่างอยู่
ครับผม ม่วนเพิ่นยังอยู่ก็ยังอยู่อยู่
ม่วง งาม อันนี้หอมทอง อันนั้นเป็นต้นเก่าตั้งแต่สมัยปลูกที่ว่า 4-5 ปีเด้เนี่ย
ครับ
แต่มันออกมาเรื่อยๆ จังซี่ก็ปล่อยไป
นี่บ่ครับ เพิ่นยังออก
ครับ
ขึ้นให้เฮา
ถือว่ามันบ่เสียบ่หยังก็ปล่อยให้มันขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ บาดหาพี่น้องอยากได้หน่อพันธุ์เพิ่นนี่พอได้บ่พ่อบาด
แต่ว่าช่วงนี้รับปากบ่ได้เพราะมันบ่หลาย
ครับ
ก็ไว้ใส่แบบเปลี่ยนไปของเจ้าของนั่นแหละ
ก็จั่งทักมาหากันใหม่ก็ได้เนาะ
แม่นๆ
ครับผม
คันว่าเอาหลายเอานี่บ่ได้ แต่ว่าเล็กๆ น้อยๆ ก็พอสิได้อยู่
ถ้าแบ่งปันกันไปปลูกนี่ก็พอได้อยู่
แม่นๆ
ถ้าสิว่าเอารถมาใส่เอาหลายๆ นี่บ่ได้คือ
บ่ได้ แต่ก่อน บ่ได้ เพราะมันบ่มีเนาะ เดี๋ยวเฮาว่า เออ มันมีจังซั่นจังซี่ เขามาเอาอีหลี บ่มีก็
ครับผม
เป็นการตั๋วเขาเนาะ
ครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี่คือหลายแฮงแล้ว
หลายตั้งสวนเลยนะ
โอ้
4 ไร่นี่เป็นตั้งป่ากล้วยไปเลย
ครับ เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นป่าบักฝรั่งหรือว่าบักสีดา
มีทุกอย่าง ผลหมากรากไม้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องนี่ <laughs> บ่แม่นนี่พร้อมสิปิดไปขายอีกแล้วบ่พ่อนี่
เปลี่ยนกันไปเรื่อย
อ๋อ เฮาปิดทุกมื้อบ่พ่อ บักฝรั่งบักสีดาเฮานี่
ปิดซุมื้อครับ
เฮาต้องเอาไปขาย บาดเฮาเอาไปขายทางใด
ขายเฉพาะนำบ้านนี่ครับ
บ่
เออ
นำบ้าน
เช้าหนึ่งก็ 100 200 พุ้น
ก็บ่คู่กัน
บ่คู่กัน
ย้านตั้งแต่บ่มีของให้เพิ่น
แม่นๆ ก็อาศัยที่ว่าเฮาต้องเบิ่งให้มันใกล้สุก
อ๋อ
คันบ่สุกเฮาก็พักไว้ก่อน
ครับ โอ้ ตรงนี้บาดนี้เฮาต้องห่อไว้นำบ่พ่อ
ห่อ ห่อ
โอ้
คันบ่ห่อบ่เหลือ
แม่นบ่
เออ แมงเจาะหมด
โอ้
พวกแมลงวันทอง
ถ้าบ่ห่อนี่ก็คือเฮาบ่ได้กิน
แม่น ไอ้ที่ว่าเป็นบางทีมันเป็นลายๆ เพราะหยัง บางทีห่อบ่ทัน มันลูกใหญ่เฮามาห่อเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ
มันก็เลยมาจับก่อน แมลงมันมาไต่ก่อนนะ มันก็เลยออกลายๆ
บาดนี้เฮาสิห่อนี่ เฮาห่อรุ่นใดพ่อ เริ่มเฮาห่อ
คันทางที่ดีนี่ส่ำนิ้วก้อย
โอ้ เริ่มเลย
นิ้วก้อย นิ้วโป้ง นิ้วโป้งนะ
บาดเฮาห่อรุ่นใหญ่จังซี่ได้บ่นี่
ได้ แต่ว่ามันบ่งามแล้วนี่
โอ้
นี่มันเริ่มมา
ลายแล้ว
แล้วนะครับ
กลายเป็น
แต่ว่าเนื้อมันดีเด้แต่ว่ารูปลักษณ์มันบ่งามนะ
อ๋อ บ่งาม
ครับ
เฮาต้องห่อบาดมันก็สิออกขาวจังซี่
แม่น คันว่าห่อ อ๋อ พุ้นยังปนต้นแต่พุ้นงาม
บ่ครับ อ่ะ บ่
ยัง ยัง
โอ้ย
เรื่อย
บาดนี้บักสีดาเฮานี่ บักฝรั่งเฮานี่ ทั้งเบิดอยู่ในสวนเฮานี่ จักต้นพ่อ คือเป็นได้หลายแท้นี่
น่าจะเกือบ 100 ต้น ทั้งพุ้นก็มี
โอ้
ปลูกหลายๆ ครับ อยู่ แต่มันตายไปแน่ เพราะมันเก่าเนาะ มัน
ก็คือเฮา ลองขายแล้วว่ามันได้
แม่น
ก็เลยขยายไปอีก
เสริมไปเรื่อยๆ
อ๋อ ครับผม
บ่แม่นว่าทั้งหมดนี่ปลูกปีเดียวจะ อย่างที่ว่านั่นแหละปลูกเทื่อละปีละ
ครับ
20 ต้น
อ๋อ
30 ต้นจังซี่นะ
ครับ ครับ เฮาก็ค่อยปลูกทยอยไปเรื่อยเอา
แม่นๆ
บ่แม่นว่าจะมาลงเทื่อเดียว
อย่างไผ่ก็เริ่มลงพอได้กินอยู่ ฝนมามันก็ออกหน่อยเนี่ย
โอ้
อย่างแต่นั้นก็ยังออกอยู่
เป็นไผ่หยังก็พ่อนี่
เป็นไผ่ซางมนครับ
ซางมน
ซางมน
โอ้ ลำเพิ่นคือตรงดีแท้บาด
ตรงดี มันเป็นไม้ที่ว่าไว้เฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ดเตียงเฮ็ดหยัง
อ๋อ
เอิ้นซางมน ถ้ากิน
เฮาได้พันธุ์มันมาแต่ไสครับบาดนี้
ก็สั่งซื้อนำเพจนำหยัง
อ๋อ ครับ ครับ
สั่งซื้อน้อย
เฮาก็สั่งซื้อมาทางเพจคือกัน ครับผม
พอได้สักสี่ห้ากอ พอได้ปุ๊บ เฮาก็ขยายมาเองนะ
อ๋อ
ตัดจากต้นนี่แหละไปออกขยาย
ครับ เฮาก็ได้แล้วบาดเฮาก็
แม่น
เอาจาก
เอาจากเหง้าหมู่นี่แหละ
อ๋อ เหง้านี่ก็ขุดไป
ขุดไปแล้วไปใส่จังซั่นน่ะ
เฮาเริ่มแรกนี่เฮาเอามาจักต้นพ่อบาดเฮามาปลูกนี่
โอ้ย ประมาณสี่ห้าต้นนี่มั้ง
บ่ครับ โอ้ นี่ก็คือเฮาต้องเอาลำต้นเพิ่นกลนออกเลยบ่
แม่นๆ กลน เอาหม่องใดที่ว่ามันอยู่นอกๆ มันกลนง่าย
ก็ขุดไปเลย ครับผม นั่นครับพี่น้อง ฝนดีแฮงเด้อ
บ้านศรีนวลครับ
บ้านศรีนวลเนาะ
ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ
โอ้ สังขะนี่ฝนดีแฮง
มันมาดีใหม่ๆ หลังๆ นี่แหละ
บ่
ก่อนๆ ก็แล้งคือเก่า
โอ้ แหละ นึกว่าบ่าวนองเอาฝนมานำบ่
นี่กำลังตกนี่แหละ สองสามมื้อ
กำลังสิตกสองสามมื้อคือกัน อุ้ย หน่อเพิ่นนี่คือใหญ่แฮงเด้อพ่อ
ใหญ่ๆ อันต้นสมบูรณ์แฮง อุ้ย ส่ำขา
บ่
ส่ำแข้งพุ่น
หน่อเดียวนี่สิแกงเบิดบ่นี่
นั่นแหละ หม้อหนึ่ง
<laughs> เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ ชะอมเฮาก็มีอยู่นี่
มีขาย
โอ้
เรื่อยๆ อยู่
ครับ
ปลูกน้อยๆ แต่ว่าได้ขายแซมกันบวกอันนี้น้อย
โอ้ ครับ
อันนั้นน้อยก็ได้ขาย
คือว่าล่ะ สวนผสมเนาะพ่อเนาะ
เขาเอิ้นสวนผสมดีกว่าเฮาไปปลูก
หนึ่งได้หน่อไม้มา แล้วก็ได้หมากฝรั่งมา
แม่น
ผสมผสานกันไป
ดีกว่าเฮาไปปลูกเชิงเดียวเนาะ อ๋อ เชิงเดียวมันก็ได้อย่างเดียว
ครับผม ก็คือเชิงเดียวเบิดก็เบิดไปเลย
แม่นแม่น
ตัวนี้ก็คืออย่างหนึ่งบ่ขึ้นก็ยังอย่างหนึ่ง
อย่างสมมุติว่า เดี๋ยวจะใกล้ปีใหม่ พวกมะม่วงก็ออกเต็มแล้วแหละ อ๋อ ออกดอก
ครับ ออกผล ผม พอเฮาบักม่วงเบิดแล้วก็ฝรั่งต่อ
ฝรั่งและอย่างอื่นอีก
อ๋อ
มันมีหลายแนวเนาะ
ครับ บ้านหลักๆ นี่ก็คือกล้วย กล้วยนี่ตลอดปีเลย
แม่น
อู้ ครับ สุดยอดแฮง ข่าเฮานี่เด้พ่อ บาดเป็นข่าหยังบาด
มันมีข่าเหลือง แต่ว่ามันเริ่มเอาออกหมดแล้ว มันเหลือแต่ข่าขาว
โอ้
กำลังขยายอยู่พุ้นข่าเหลือง
ครับ
อยู่แปลงใหม่
อีกสวนหนึ่งพุ้น
อยู่สวนใหม่
ครับผม อยู่ฝนตกดีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
ยงข้าวสิออกรวงนั่นแหละ
โอ้ ประจำ
มันสิเฮ็ดให้ข้าวเสียอีกบัดนี้
ครับผม มาครับ
ยังได้อยู่บ่
บ่าวนองพามาลุยสวนเลย บ่ต้องย้านเนาะพ่อฝนเนาะ
ครับ
นี่ครับ มาทางพี้ โอ้ย
มา
สุดยอดเลยครับเด้อ โอ้ย ฝนก็ขึ้นแหล่มาคักแท้พ่อบาดเฮา
โอ้
เฮาสิบ่ได้เข้าเถียงก่อนบ่
แล้วแต่ แล้วแต่ เนี่ย ทางพี้ยังงามๆ เลยนี่
โอ้ย พ่อ คักคือแน่แท้มันบักสีดานี่
เอ้ย ขนาดเก็บไปขาย เห็นบ่ อ๋อ ถุงที่ว่าเอาออกขายได้นี่
โอ้ นี่คือเฮาเก็บเอามาไว้
ใช่ ไว้ เอาไว้ใส่ต่อ บ่ แม่นๆ
อ๋อ
คันว่ามันบ่ผุเฮาก็ใส่ได้
ครับผม ถุงนี่บานถุงแบบใดพ่อ เฮาเอามาห่อสีดา
มันเป็นถุงไอ้หยัง 6 คูณ 14 นี่
โอ้
ถุงธรรมดา ครับ ถุงใส่หิ้วเลยแหละ
ตามร้านค้าเฮาน่ะ ว่าติ
ตามร้านค้าแหละ
โอ้ ครับ ครับ นี่แหละครับผม หลังจากฝนตกมาลุยต่อนะครับพ่อเนาะ โอ้ ฝนมาแฮงครับพี่น้อง มาจนได้เข้าเถียงนา
ลุยต่อ ลุยต่อ
โอ้ โอ้ นี่กล้วยของเฮานี่เป็นกล้วยไข่บ่พ่อนี่
อันนี้กล้วยไข่นี่แหละ เขาเอิ้นไข่กำแพง
ไข่กำแพง
ไอ้ตัวที่หวานแซ่บ
ครับ
เนื้อแข็งเนื้อนี่
ขนาดว่ากำลังสิวายเด้นี่ ก็ยังต้นใหญ่สมบูรณ์
ยังอยู่
อาจจะเป็นนำดินบ่พ่อ
นำดินที่ว่าเริ่มใช้พวกไอ้มูลขี้วัวขี้ควายนะ อ๋อ มาเสริมต้นมะม่วง ครับ มันก็เลยได้ผลพลอยได้
เฮาได้ใส่แบบฝุ่นอย่างอื่นบ่ หรือว่าเฮาใส่แต่ขี้งัวขี้ควายเฮาทั้งนั้นเลย
นั่นแหละ ส่วนมากขี้งัวขี้ควาย
อ๋อ ครับ เฮาก็เอามาใส่เหง้าๆ ไว้เลย
ครับ เคมีก็เอามาอาศัยในช่วงที่ว่ามันสิออกผล
อ๋อ
ออกผลน้อยๆ นะ
ครับผม
ทีเดียวนั่นแหละ พวกเคมีนะ
ครับ เฮาก็ต้องควบคู่กันไปนำแน่ แม่น แต่ว่าก็บ่หลาย
เออ บ่หลาย บ่หลายแค่โรยๆ
ครับ
พอในให้หน่วยเขาสมบูรณ์นะ
ครับผม
แต่อย่างพวกขี้ฝุ่นเป็นหยังเนี่ย ถือว่ามันสิได้ดินร่วนซุยนะ
ครับ ครับ
คันสิเอาผลอีหลีมันต้องใส่เคมีแน่ น้อย
ๆ ครับผม นี่ครับ โซนทางนี้ บาดตัวนี้ก็จะเป็น
นี่หอมทอง
หอมทองบ่
แต่ก่อนก็ใส่ถุงเขียวถุงฟ้านั่นแหละ อ๋อ แต่พอดีมันเริ่มหมดแล้วก็เลยบ่อยาก
เฮาใส่กันเพื่อหยังครับบาด
โอ้ ตามหลักมันก็ มันสิอวบดีนะ
อ๋อ
มันกันแดดส่อง กัน
ครับ
แมลง กันได้หลายอย่างนั่นแหละ มัน
โอ้ คือเฮาเอาไว้นี่ก็ให้เพิ่นอวบอันว่าติ ครับ
กันแสง กันแดด กันแมลงอีก
ครับ
มันก็ได้หลาย
หลายๆ อย่างคือกัน โอ้ย บักสีดาของพ่อนี่จะมาง่าเป็นกองๆ อยู่บาด
<laughs> บางต้นก็ง่าหัก
ครับ
กิ่งหัก
โอ้ นี่คือฝนตกมาว่าหั่นนี่ช่วงเฮามาว่าหั่นบ่มีน้ำเนาะ
นี่แหละ
บาดน้ำมันก็ไหลไปตามคลองนี่เลย
ไปเรื่อยๆ
โอ้ จาก
ช่วงหน้าฝนบ่ให้ขัง
ครับ ข้างบนไหลลงล่างอยู่แล้ว ทางพุ้นเป็นข้างบนบ่พ่อ
ครับ ทางพุ้นข้างบน
อ๋อ เพิ่นก็สิไหลลงไปตามล่างเลย
เป็นลาดชันอยู่
ครับ บักสีดาเฮานี่เป็นพันธุ์เดียวกันทั้งเบิดเลยบ่
เดียวกันหมดเลย
โอ้เป็นพันธุ์หยังก่อครับ
เดียวกัน ไอ้พันธุ์กิมจูนั่นแหละ ไร้เมล็ดเพิ่นว่านั่นแหละ
ไร้เมล็ด โอ้ เบิ่งครับเบิ่ง ตะอ่อนซ้อนแฮงนะครับเด้อ บาดนี้ตรงนี้ของพ่อนี่ พ่อได้ขยายพันธุ์อันนี้บ่พ่อ
ยังครับ
เฮาได้ตอนกิ่งกล้ากิ่งบ่นี่
บ่ได้เลย ตอนเลยครับ เฮ็ดแต่เจ้าของผู้เดียวนั่นแหละ
อ๋อ
บ่ได้ขายหยัง
ครับ
จังว่าเฮ็ดผู้เดียวมันเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เลย เอ้า เฮ็ดพอแต่ได้กินได้ใช้ไป
ครับผม
คือมันเอาบ่ทัน เอาบ่ไหวนะผู้เดียว
อ๋อ เอาผู้เดียวเอาบ่ไหวเลย
เดี๋ยวสิเฮ็ดทางพุ้นแน่ทางนี้แน่ก็หมุนแต่ละมื้อก็บ่ทันแล้วล่ะโอ้
ครับ
โหลี
ก็เลยกลายเป็นเอาตั้งแต่หมากเพิ่นนี่ดีกว่า
เอาหมากเพิ่นขาย
ครับผม อุ้ย เบิ่งหน่วยเพิ่น
อย่างกรอบเลยแหละ
ครับ ขาวจั๊วะเลย
กรอบหวาน
นี่ครับ บานเฮาจะเป็นโลนี่ โลละจักบาทพ่อครับ บานเฮาขายนี่
ขาย 30 บาท
โอ้ โลละ 30 บาท ครับผม
แต่ว่าที่ว่าขายส่วนมากขายใส่ถุงก็บ่เต็มโลแท้ก็ขาย 20 20 ไป
อ๋อ ให้
ใส่ถุงไปเป็น 20 บาทไป
ครับ เอาแบบตามบ้านเฮาพอได้กินได้
ตามบ้านเฮาพอได้กินได้
ครับผม ถ้าหลายเพิ่นก็ว่า ถ้าเอานี่ก็ว่าเป็นโลมันหลายโพด
แม่นๆ
โอ้ เฮาก็เฮ็ด
คือให้กินหลายๆ คนไป
20 บาท 30 บาท
บางคนที่ว่า 30 สิแพงนะก็เอาเฮ็ด 20 ไป
ครับผม ว่าปลูกแล้วก็ได้แบ่งปันกันกิน
บางทีก็แบ่งอีหลีให้เขาซื่อๆ โอ้ คนบ้านใกล้เรือนเคียง
ครับ
หรือเขามาสวนจังซี่ก็เก็บให้เขาซื่อๆ
ครับ
นั่นแหละ
ครับผม
ใครที่แวะมาสวนน่ะนะ บ่อีหลี ใครมาฮอดสวน คันมีแนวกินบ่ต้องจ่าย
ครับ เอาไปเลย
เอาไปเลย คนละโล 2 โลได้อยู่
สุดยอดแฮงครับพี่น้องครับ ตรงนี้คือ อุ้ย ดกอีหลีเด้อครับพี่น้องเด้อ
ดกปีนี้ดกคักๆ เลย
เฮาปลูกบักฝรั่งไว้จักต้นก็พอ
น่าจะอยู่ 50 กว่าต้นแล้วมั้ง
โอ้ 50 กว่าต้นนี่ก็บ่หวาดบ่ไหวแล้วนี่
บ่หวาดบ่ไหวดอก
ได้มื้อละ 100 200 แล้ว
แต่ว่าอีหลีมันขายทั้งปีเด้ คันเฮาเก็บรุ่นนี้ปุ๊บ ตัดแต่งกิ่งอิหยังก็ อ๋อ มันสิขึ้นมาใหม่
ครับผม
ระบบน้ำของเขามีอยู่แล้วล่ะ อ๋อ ช่วงหน้าแล้งนะ
คือเฮาบักสีดานี่ขายทั้งปีได้เลย
ทั้งปีได้
ถ้าเฮาระบบน้ำเฮาดี
แม่น
โอ้ ระบบน้ำของพ่อนี่ดิครับ ใช้แบบใดบัด
ก็ใช้ โซลาร์เซลล์จากบ่อบาดาลขึ้นมาพักที่สระ
ครับ โอ้
จากนั้นก็ดูดจากสระขึ้นมากระจายตามนี้
โอ้ ตรงนี้ก็คือเฮาโซลาร์เซลล์นี่คือเฮาปล่อยลงไปในหนองสาก่อน
ดูดจากบาดาลข้างใต้ดิน น้ำใต้ดินขึ้นมาสระ
ครับ
พักไว้
ไว้ก่อน
ก่อนที่ว่าเฮาจะมาดูดใส่นี่ก็เอาจากสระนั่นแหละมาดูดบ่แม่นจากใต้ดินเลยเด้
อ๋อ ครับ
เอามาพักไว้
พักไว้ก่อน เฮาก็จั่งเอามา
แม่น
ใส่สวนเฮา
เพิ่นว่าให้เจอแดดเจอหยังที่ว่ามันสังเคราะห์อะไรอย่างนี้ตามเขาว่านั่นแหละ
ครับผม
เฮ็ดตามสูตรเขา
เฮาก็เฮ็ดไปตามเพิ่นว่าคือกัน
นี่หอมทองยังสมบูรณ์อยู่เลย
ครับ นี่ครับ หอมทอง ตัวนี้หอมทองนี่เฮาเอาหน่อมาปลูกใหม่บ่พ่อ คือว่าเพิ่นยังสมบูรณ์อยู่
ต้นตั้งแต่เครือสมัยที่เริ่มปลูกแหละ
แม่นบ่
นี่
โอ้
เหง้ามันน่ะ แต่ว่ามันที่ว่าอาจจะ
ครับ
นี่เห็นบ่เนี่ย อย่างพวกนี้เป็นขี้ไก่
ครับ
เอามาใส่มันก็ได้ดี มันได้รับผลประโยชน์มั้ง
ครับผม ก็เลยกลายเป็น
มันก็เลยงามใหม่
ยังต้นใหญ่ และก็สมบูรณ์
ต้นใหญ่อยู่
ถ้ารุ่นนี้สิบ่เครือบักใหญ่เลยบ่พ่อนี่
โอ้ย บ่ว่าแล้ว
<laughs> กล้วยหอมทองนี่เพิ่นต้นใหญ่เครือใหญ่บ่พ่อ
แม่นๆ อ๋อ ยิ่งใหญ่มันก็ใหญ่ตามเพิ่น
ครับ ตามต้นเลย
ต้นก็ เอ้ย ลูกมันก็สมบูรณ์
ครับผม โอ้ย ย่างไปอีกพ่อเฮาไป เด้อครับเด้อ โซนทั้ง
มันมีหลายอย่างจักสิเบิ่งหยัง แต่ว่าไปตามบักสีดาก่อนเลย
ครับผม ฟังทางนี้ซะก่อน หลายอย่างแฮง เฮาก็ปลูกบักสีดา แล้วก็สลับกันกับกกบักม่วง
แม่นๆ
ไว้เลย
มีหยัง กล้วย บักม่วง
ครับ
น้อยนงน้อยนา
โอ้ เบิ่งเนี่ยครับพี่น้องพุ่นน่ะ สองหน่วยสิบ่ 5 ขีดบ่พ่อนี่
เกือบแหละ
พุ่นน่ะ โอ้ย เบิ่งติล่ะครับ
กรอบ มันกรอบหวาน จนมันเขาได้กินว่า โอ้ คือมันแซ่บแท้กว่า
ครับ
ไปซื้อตลาดมันออกจางๆ นะ ของเขามันใส่พวกสารเนาะ
ครับ
สารทั้งเคมีทั้งปุ๋ยหยัง แต่ของเฮาส่วนมากธรรมชาติแหละ
ครับผม
อินทรีย์ ฉีดอินทรีย์ ทำพวกไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้เอง
ครับผม
ฉีด
เฮาก็ฉีดพ่นทั้งใบคือกัน
แม่น
ครับ
พวกไอ้น้ำหมักบางทีก็ใช้ คันน้ำหมักหมดก็ไปซื้อพวกน้ำส้มควันไม้พวกนี้นะ
อ๋อ
มาช่วย
ครับผม ส้มควันไม้
แม่น
แล้วก็เข้ามาฉีดพ่นทั้งใบคือกัน
ฉีด เห็นมันสมมุติว่ามีเพลี้ยสิเข้าใน เฮามาฉีด มันก็หาย
ครับ โอ้ ตรงนี้บาดนี้ช่วงเพิ่นออกดอกนี่ เฮาได้เร่งให้ดอกเพิ่นบ่พ่อบาดยา
ตามหลักก็บ่นั่นเด้
อ๋อ
บ่ได้ฉีด ฉีดอย่างที่ว่านั่นแหละ พวกไอ้
น้ำหมัก
น้ำหมักไอ้
อ๋อ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับ ไปเลย ส่วนมากก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ที่เฮ็ดไว้น่ะอยู่บ้าน
อ๋อ เฮาเฮ็ดแบบใดครับพ่อบาด สังเคราะห์แสง
ก็เอาไข่ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็กะปิ สามอย่างเอง
ครับ
ในสูตรที่พ่อเฮ็ดเนี่ย คือสมมุติว่าไข่สามฟอง ชูรสก็ 3 ช้อนโต๊ะ กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ
ครับ
นั่นแหละ
แล้วก็เอาลง
กวน
ในขวด โอ้
แต่ในขวดน่ะ เฮาบ่แม่นว่าลงหมดเด้
อ๋อ
คือเอามาผสมกันก่อน ไอ้ตัวนั่นแหละ
ผสมกันหลายๆ ก่อน
นั่นแหละ
ครับ
จากนั้นก็ในขวดโพลินหนึ่ง เฮาก็เอาแค่ตักแค่ช้อนโต๊ะ
อ๋อ
ไอ้ตัวที่ผสมเราไปใส่ ครับ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำเกือบเต็มไปแล้ว
โอ้ คือเฮา
คือในหนึ่งขวดเนี่ยมันเป็นช้อนโต๊ะช้อนเดียวเอง
คือเฮาสมเทื่อเดียวนี่ได้หลายขวดเลย
แม่น
โอ้ บ่แม่นว่าสิสมแล้วเทลงขวดเดียวเลย
สมมุติในสามฟองนี่
ครับ
ที่พ่อเฮ็ดนี่อยู่ประมาณเกือบ 20 ขวด
อู้ ได้
สามฟอง
ไข่สามฟองนี่
ไข่สามฟอง แล้วก็
ครับ
ผงชูรส 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ
ครับ
นี่มันได้เกือบ 20 ขวด
ได้อีก 20 กว่าขวดเลย บ่แม่นว่า
ประมาณนั้น
ปรุงแล้วเทื่อเดียวเอาลงขวดเดียว บ่แม่น
เข้มข้นแฮง
ครับ
<laughs>
เฮาต้องเอา แล้วก็เอามาใส่ขวดได้หลาย
หลายๆ โอ้ ตากแดดไว้ก็สารเคมีที่ว่าเอามากระตุ้นบ่มีเลย
ครับผม
มาใช้แต่อินทรีย์ล้วนๆ